เจ็ด ความรู้รอบตัวที่รู้ไว้ก็ไม่เสียหาย อี พี เจ็ด หนึ่ง ไมโครเวฟไม่ควรใช้กับภาชนะปิดสนิท เมื่อความดันสะสมจากไอน้ำในภาชนะที่ปิดแน่น อาจทำให้ฝาหลุดหรือเกิดการระเบิดได้โดยไม่คาดคิด สอง หูฟังแบบเสียบลึกอาจดันขี้หูเข้าไปลึกขึ้น แทนที่จะระบายออกตามธรรมชาติ การใช้หูฟังแบบ in-ear นานๆ อาจทำให้ขี้หูสะสม และเสี่ยงอุดตันในช่องหู สาม ไข่สดแม้เก็บในตู้เย็นก็ยังมีความเสี่ยง เชื้อแบคทีเรียบางชนิดสามารถอยู่บนเปลือกไข่ได้แม้เก็บในความเย็นควรล้างเปลือกก่อนใช้และปรุงให้สุกเสมอ สี่ เข้ารถที่จอดตากแดดควรเปิดกระจกก่อนเปิดแอร์ ภายในรถที่ร้อนจัดอาจมีสารพิษปะปนจากเบาะหรือพลาสติกการระบายอากาศก่อนช่วยลดความเสี่ยง ห้า ทิชชู่เปียกไม่ย่อยสลายง่ายเหมือนกระดาษชำระ แม้หน้าตาจะคล้ายกันแต่ทิชชู่เปียกมักทำจากเส้นใยสังเคราะห์จึงไม่ละลายน้ำง่าย หากทิ้งลงชักโครกอาจทำให้ท่ออุดตันหรือเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ หก ห้ามนำโทรศัพท์ที่ร้อนจัดเข้าตู้เย็น แม้จะอยากให้โทรศัพท์เย็นเร็วแต่การนำเข้าตู้เย็นทำให้ความชื้นเข้าเครื่องเสี่ยงช็อตหรือแผงวงจรเสียหายได้ เจ็ด การร้องไห้ช่วยลดฮอร์โมนความเครียดได้จริง น้ำตาที่เกิดจากอารมณ์จะช่วยขับฮอร์โมนคอร์ติซอลบางส่วนออกมาทำให้รู้สึกโล่งขึ้นหลังร้องไห้เสร็จ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดส่งของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเรา